สิบหก สิบห้า สิบสาม พี่หน่อยเพื่อให้น้องสามคนประกวดจะหยิบเหรอ หางเครื่องรุ่นบุกเบิก หางเครื่องรุ่นบุกเบิกไม่จับเลย เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเอามือประกบกันไว้ หนึ่งสองสาม ตบตบตบใครไม่ครบจับมาโชว์ตบตบตบใครไม่ครบจับมาโชว์ตบไม่ได้สองคนตบไม่ได้สองคนตบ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 ไม่ได้สามคนสามคนสามคน ตบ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 ไม่ได้สามคนตบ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 ไม่ได้สามคนตบไม่ได้สี่คน ตบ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 ไม่ได้สี่คนตบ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 ไม่ได้ คนห้าคนห้าคน ตบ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 ไม่ได้หกคนหกคนหกคน ตบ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 ไม่ได้หกคนตบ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 ไม่ได้เจ็ดคนเจ็ดคน เฮ้เฮ้เฮ้ ได้เจ็ดแล้วจับมือกันเป็นวงกลม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปปวดแอวเหรอ พ่อไหวไหมเอ่ยพ่อขาไหวไหม ไหวไหมคะอ่า เอาเอาที่พ่อพ่อแล้วเอาที่พ่อปวดแอวใครก็ได้ฝั่งนี้ขาดหนึ่งคนเออมามาขาดนี้ขาดหนึ่งคนค่ะ ใครได้เจ็ดแล้วจับมือกันไว้ใครได้เจ็ดแล้วจับมือกันไว้ นับยี่สิบถอยหลังครูจะนับยี่สิบถอยหลัง จำจังหวัดในทีมเพื่อนให้ได้ว่าจังหวัดอะไร และวันที่เกิดเกิดวันอะไรจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จำจังหวัดและจำวันเกิดค่ะยี่สิบสิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ พี่แพรก็ไปอยู่ไหน พี่แพรอยู่กลุ่มไหนแล้วอ๋อ ป๋าก็อยู่ไหนป๋าป๋า ป๋าฉันอยู่กลุ่มไหนแล้วเออ เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งอ้าวตบตบตบใครไม่ครบจับมาโชว์ตบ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 กันเหลือห้าเหลือห้าเหลือห้า ตบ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 กันเหลือห้าคนตบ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 กันเหลือห้าคนตบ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 กันเหลือสามเหลือสาม ตบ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 กันเหลือสามคนตบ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  หกเหลือสอง ปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง ใครเกิดวันที่วันนี้วันอะไร จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์วันนี้วันอะไร วันนี้วันอังคารนับยี่สิบถอยหลังคนที่เกิดวันอังคาร บนเวทีค่ะ ยี่สิบสิบเก้า สิบแปดสิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่